Face in your face.
At Takeoff Station. Channel.
อยากไปเรียนต่อเมืองนอกต้องทำอย่างไร
สวัสดีค่ะ พี่ขวัญจาก @Takeoffstation ค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เราจะมาแนะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศกันนะคะ วันนี้พี่ขวัญจะไม่ได้ลงลึกประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือว่าคอร์สใดคอร์สหนึ่งนะคะ
แต่เราจะมาพูดเมาท์มอยเกี่ยวกับโดยรวมที่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ หรือว่าว่าง่ายๆคือเรียนต่อเมืองนอกนั่นแหละ เราจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
step แรกเลยค่ะของการวางแผนชีวิตตัวเองในการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ คือ you ต้อง set goal ค่ะ ก็คือต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่าตัวเองอยากจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ อยากเห็นgoal ของชีวิตตัวเองอยู่จุดไหนนะคะ จากนั้นพอเรา set goal ปุ๊บเหมือนกับเราปักหมุดปั๊บเราก็จะรู้เลยว่า การที่เราจะไปถึงจุดที่เราเซตไว้เนี่ยเราจะต้องไปอย่างไรนั่นเอง ที่สองค่ะก็คือการ run statement ค่ะ ก็คือไม่ว่าน้องเนี่ยจะไปประเทศอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะไปอังกฤษแคนาดาอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่น whatever ประเทศเนี่ย
สิ่งที่สถานทูตเขาจะดูก็คือ คุณมีตังที่จะ cover ค่าเรียนค่าใช้จ่ายในระหว่างที่คุณเรียนอยู่ที่เมืองนอกหรือเปล่านะคะ
ฉะนั้นใครที่แบบใจรักว่าฉันอยากจะไปเรียนเมืองนอกหรือฉันอยากจะ go inter นะคะ สิ่งที่ทำเตรียมไว้ได้เลยก็คือการ run statement เนาะ
การ run statement เนี่ยถามว่าใช้กี่เดือนโดยหลักประมาณ 6 เดือนมีบางประเทศใช้แค่ 4 เดือนนะคะ ก็ 6 เดือนไว้ก่อนดีกว่านะคะ สิ่งที่ run ก็คือมีเงินเข้าออกบัญชีที่เป็นบัญชีเข้าออกค่ะ มีเงินเข้าเงินออก และสุดท้ายนะวันที่ไปยื่นที่สถานทูตคุณก็จะต้องมีเงินจำนวนหนึ่งที่เพียงพอต่อคอร์สระยะเวลาที่คุณเรียน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเรียนลงภาษา 6 เดือนคุณก็ควรจะมีเงินประมาณ 1 ล้านบาทขึ้นไป เพื่อโชว์สถานทูตว่า
ฉันเนี่ยนะมีเงินพอนะที่จะไปเรียนจ่ายค่าคอร์ส มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าที่อยู่อาศัย ค่าเดินทาง ค่ากิน อะไรต่างๆนะคะ
นี้เนี่ยสถานทูตก็จะดูนะคะ ให้สอดคล้องกับระยะเวลาและคอร์สที่น้องๆลงนะคะ ถามว่าการ run statement ควรจะเป็นประมาณไหน ควรจะมีเงินเข้าออก แต่ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วเอาเงินยัดตุ้มอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเขาก็จะมองว่าคุณไปหยิบยืมใครมาแน่ๆ อาจจะมีเงินเข้าออกแล้วก็มีทิ้งเอาไว้ระหว่างทางนะคะ มีออกบ้างนะคะ แต่ทิ้งซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่วันสุดท้ายนะวันที่เรา print ใบ statement เพื่อที่จะยื่นสถานทูตคุณจะต้องมีเงินให้มากพอให้สอดคล้องกับจำนวนระยะเวลาที่คุณเรียนนะคะ อย่างที่พี่ขวัญบอกไปแล้วว่า 6 เดือนคุณจะมีประมาณล้านนึงขึ้นไปนะคะล้านหนึ่งขึ้นไป เยอะไว้หน่อยก็ดี1.5 ล้านอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณลงคอร์สที่มันระยะเวลานานเช่น 1 ปี คุณก็ควรจะมีประมาณ1.5 ล้านถึง2ล้านนะคะ2ล้านก็จะดีนะคะ อย่างเคสล่าสุดของพี่ขวัญเนี่ยก็จะไประยะเวลาประมาณ 1 ปี ก็ยื่นไป 3 ล้านก็ไม่มีปัญหาผ่านฉลุยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่คือการ run statement คราวนี้ก็จะมีคำถามว่า statement เนี่ยต้องเป็นชื่อของหนูเองไหมคะ ถ้าหนู mature นะคะ mature แล้วทำงานเก็บเงินแล้วก็สปอนเซอร์ตัวเองในการเรียนต่อ เป็นชื่อของหนูได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบยังเป็นวัยกระเตาะเพิ่งจะเรียนจบแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนให้เงินไปเรียนต่อนะ อย่างเคสพี่ขวัญก็เหมือนกัน พี่ขวัญจบอังกฤษเนี่ย ตอนนั้นก็คือตังก็ไม่มีแล้วก็ขอแม่เอาไงใช่ป่ะแม่ก็ให้มาก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่สปอนเซอร์เนาะแต่การทำให้คุณแม่สปอนเซอร์เนี่ยเราก็ต้องมีจดหมาย declare ว่า
ฉันชื่อนี้ชื่อนั้นนะคะ เป็นแม่ของนางสาวก็ไก่สมมตินะคะ ก็จะทำการสปอนเซอร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ลูกสาวฉันเรียนอยู่ที่ประเทศของ you อะไรแบบนี้นะคะ
ฉะนั้นถามอีกคำถามหนึ่งที่มักจะเกิดตามมาก็คือ ไม่ใช่ของพ่อของแม่ได้ไหมอ่ะสมมติไม่ใช่ของตัวเองอ่ะก็ใช่ของพ่อของแม่ แต่ไม่ใช่ของพ่อของแม่ได้ไหมเป็นของคุณลุงคุณน้าคุณตาคุณยายพี่ชาย
ได้ค่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะกำพร้าตั้งแต่เด็กถูกไหมบางคนก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วอยู่กับตากับยายอะไรเงี้ยช่วงชีวิตคนมันต่างกันใช่ไหมคะสามารถทำได้แต่ว่าคุณจะต้องมีหลักฐาน evidence ที่เพียงพอว่าทำไมคนนี้ถึงสปอนเซอร์คุณนะคะคนนี้เขามีความสัมพันธ์อะไรกับคุณถึงสปอนเซอร์คุณในการเรียนต่อแบบเนี้ยถ้าเกิดว่า statement ของน้องๆเนี่ยมัน make sense นะคะเขาก็อนุญาตเขาก็ให้วีซ่าแต่ถ้าเกิดว่า statement ของน้องมันดูแบบไม่น่าเชื่อถือดูแล้วแบบเชื่อไม่ได้ไปหยิบยืมใครเข้ามาหรือว่าไปหลอกไปจ้างใครเข้ามาสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยสถานทูตเขาก็จะมองว่าเสี่ยงเกินไปนะเขาก็อาจจะปฏิเสธวีซ่าของน้องได้นะคะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าน้องอาจจะไปแค่แบบให้ใครมาสปอนเซอร์ให้แต่พอไปถึงจริงๆที่ประเทศของเขาเนี่ยก็เป็นไงคะไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่มีเงินดำรงชีวิตพอสำหรับ living cost แล้วก็กลายมาเป็นปัญหาสังคมเป็น homeless นะคะเป็นแบบว่าปัญหาการโจรกรรมไปอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะ concern แล้วก็ใส่ใจตรงนี้มากๆนะคะอ่ะอันนี้
คือเรื่องของ statement ค่ะ run ไว้เลยค่ะสำหรับใครที่ plan แล้วว่าฉันจะ go inter step ที่ 3 ค่ะของการ plan การศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ ก็คือพอคุณ set goal ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ในระหว่างนั้นคุณก็ run statement ไปแล้วใช่ไหมอย่างที่ 3 คือคุณต้องเลือก course แล้วก็เลือก intake นะคะ intake ก็คือขาคุณอยากที่จะไป landing ที่ประเทศที่คุณใฝ่ฝันเมื่อไหร่นั่นแหละเราก็จะรู้เลยว่าเราเหลือเวลาเตรียมตัวอีกเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะอ่ะตัวเลือกการเลือกคอร์สเนี่ยมันสัมพันธ์กับ goal แน่นอนนะคะกับ goal กับเป้าหมายที่หนูตั้งไว้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เราจะต้องเลือกให้มันตรงถูกไหมเหมือนกับเราเซตความสำเร็จไปแล้วล่ะ แต่เราก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเราจะไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังเพื่อให้ไปถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น หนูอยากจะเป็น นักกฎหมายทางด้านธุรกิจอ่ะเราก็ต้องมาดูแล้วว่าคอร์สอะไรที่มันเกี่ยวกับที่หนูอยากจะเลือกถูกไหมคะที่หนูอยากจะเป็นใช่ไหมคะหรืออย่างพี่ขวัญเองเนี่ย
ถ้าเกิดว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่จะเล่าเนี่ยนะคะแต่มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพี่ขวัญเองเนี่ย background เนี่ยจะเป็น food science นะคะ food science จบมาแต่ไม่ชอบไม่ชอบก็เลยไปเป็น พุ่งไปที่การบินนะคะเพราะตัวเองชอบก็คือมี background การเป็น cabin crew มานะคะตอนแรกเนี่ยพอเป็น cabin crew เสร็จแล้วสัก4 ปีแล้วเบื่อเราอยากจะไปเมืองนอกอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็ไปเซตไว้ว่าฉันอยากจะเรียน marketing and communication นะเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วเลยเลือก U ด้วยนะถูกสุดท้ายถูก reject เพราะอะไร เพราะคุณไม่มี background ทางด้าน marketing นะคะอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นคอร์สเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับอนาคตและสัมพันธ์กับ background ที่หนูจะเลือกเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูเวลาที่เขาให้วีซ่านะคะหรือ approve วีซ่าเขาจะดูว่าสิ่งที่ you วางแผนไว้มันสัมพันธ์กับสิ่งที่ you มีในปัจจุบันไหมหรือว่าstudy plan ที่เขียนบอกสถานทูตเนี่ยมัน make sense กับคอร์สที่ลงหรือเปล่านะคะอ่ะประมาณนี้พอเราเลือกคอร์สได้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อ่ะ
เลือกเมืองเลือกประเทศเอาไปด้วยกันเลยละกันนะคะ เลือกประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ต้องเหมาะกับชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ อย่างเช่นบางคนที่แบบเจออากาศหนาวแล้วแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้นะคะพี่ขวัญก็จะไม่แนะนำให้ไปประเทศเมืองหนาว อังกฤษยุโรปหรืออเมริกาอะไรเงี้ยที่มันมี winter season นานๆอย่างเงี้ยเราก็จะไม่แนะนำแต่ถ้าเกิด you บอกว่าเฮ้ยแบบอากาศหนาวฉันชอบมาก ชาตินี้ฉันอยากจะแบบมีชีวิตกับหิมะบ้างอะไรเงี้ยเพราะเมืองไทยไม่เคยเจอเลยอ่ะเราก็จะแบบสนับสนุนกันไปว่าไปเลยจ้ะนะคะยุโรปนะคะหรือว่าอเมริกา
แต่ถ้าบางคนที่sensitive ก็จะแนะนำไปพวกออสเตรเลียนะคะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ต้องขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะให้เป็นด้วยนะคะ ถ้าออสเตรเลียเนี่ยเราก็ต้องยอมรับจุดหนึ่งว่า Asian เยอะ คนไทยก็เยอะนิดนึงนะคะ เราก็ต้องเลือกเมืองนิดนึงว่าควรจะอยู่ตรงไหนเพื่อให้ภาษาของเราพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าการศึกษาออสเตรเลียไม่ดีนะก็top rank ของโลกเหมือนกัน แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตด้วยว่าคุณเอาตัวไปอยู่กับคนไทยเกินไป หรือว่าคุณเอาตัวไปฝึกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ
หรือเรื่องเงินนะคะ financial ก็มีผล อย่างพี่ขวัญเนี่ยเลือกลอนดอนตอนนั้นที่จบมาลอนดอน เพราะว่าเรามองแล้วว่าเราเป็นคนเมืองเนอะให้เราไปอยู่แบบ Cambridge หรือว่า Oxford หรือเมืองไหนแมนเชสเตอร์อย่างเงี้ยมันเหงาเกินไปไง ฉะนั้นเราชอบแบบสีสันของเมืองเราก็เลยปักหมุดลอนดอนอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ที่ดีของเมืองใหญ่ก็คือหางานง่ายนะคะ เพราะว่าเมืองใหญ่มันก็ต้องเต็มมาด้วยแหล่งรวมธุรกิจถูกไหมแล้วก็แหล่งของคน แหล่งของงานอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะง่ายในการหางานถ้าคุณแต่
ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าคุณเลือกเมืองใหญ่ มันก็จะอาจจะเขาเรียกอะไรอะไม่ได้สัมผัสกับ native speaker มากนะคะ อย่างเช่นถ้าอังกฤษเนี่ยนะคะคนรวยหรือว่าคนอังกฤษจริงๆเขาก็จะอยู่นอกเมืองนะคะ ลอนดอนก็จะเป็นผสมผสมแบบผสม คนอินเดียที่มีรากฐานเกิดที่นั่นนะคะ แต่ก็สำเนียงเขาก็เป็นอังกฤษแล้ว แล้วก็ผสมกับยุโรปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องปนเปกันไปแบบนี้เนาะ ฉะนั้นเวลาเลือกเมืองก็สำคัญว่าปัจจัยในชีวิตเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ
Step ต่อไปค่ะคือการชำระค่าใช้จ่ายค่ะ การชำระค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือถ้าน้องๆไม่มั่นใจเนาะว่าแบบวีซ่าฉันจะผ่านไหมแกอะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็อาจจะชำระแค่ค่าสมัครค่า administration นะคะ เพื่อให้ได้ LOA มานะคะ LOA ตัวนี้จะใช้ไปยื่นวีซ่า LOA stands for Letter of Acceptance นะคะ เป็นการที่เป็นหลักฐานที่บอกว่าโรงเรียนที่ฉันสมัครอ่ะเขารับฉันแล้วนะอ่ะเพื่อบอกสถานทูตว่าฉันเนี่ยได้รับหรือว่าถูก offer จาก University หรือว่าถูก offer จากสถาบันการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว LOA ก็จะมาใช้ประกอบการยื่นขอวีซ่านักเรียนนั่นเองนะคะแต่
แต่ถ้าเกิดบางคนที่เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะคะ สามารถที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายการเรียนทั้งหมดทั้งก้อนเลยก็ได้นะคะ การจ่ายทั้งหมดทั้งก้อนอาจจะดูเหมือนเสี่ยงแต่จริงๆแล้วโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะสามารถที่จะเขาเรียกอะไรถ้าสมมติเราบังเอิญเราถูกปฏิเสธวีซ่าเขาก็จะคืนเงินหมดเลยนะคะเป็น100% refundable อย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่โรงเรียนแล้วแต่ procedure นะคะ ก็ต้องศึกษาดีๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดสมมติว่าเราจ่ายถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรถ้าเกิดเราจ่ายทั้งก้อนประโยชน์ของมันก็จะเหมือนกับการทำให้สถานทูตเห็นว่าฉันอยากไปเรียนจริงๆนี่คือความตั้งใจของฉันนี่คือ intention ของฉันฉันแบบนึกออกไหมจ่ายจริงนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะคะ สถานทูตก็อาจจะให้เครดิตพิจารณาว่าโอเคว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะไปเรียนที่ประเทศของเขาจริงๆ
พอเราชำระค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ LOA มาใช่ไหมอ่ะตัวนี้แหละก็จะเก็บไว้รวบรวมกับเอกสารส่วนตัวนะคะ แล้วก็ submit ไปใน สถานทูตนะคะ ก็ช่องทางในการ apply visa แต่สิ่งหนึ่งที่จะให้ความสำคัญนะคะ ประการแรกก็คือการตรวจประวัติอาชญากรรมนะคะ ตัวนี้จะใช้เวลามาก ฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นวีซ่านะคะ ก็รีบไปขอประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะอยู่ที่ตรงแถวแถวสยามใช่ไหมคะอ่ะตรงนั้นแหละนะคะ ก็ต้องขอให้ถูกด้วยนะ ขอเป็นภาษาอังกฤษนะคะนะคะ อย่าลืมต้องขอเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยใช้ไม่ได้นะ เอกสารทุกอย่างจะต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ เอกสารส่วนตัว เอกสารจากสถาบันไหนก็ตาม จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะไปอีกอันนึงที่จะต้องเป็น trick ที่จะทำให้ process ของวีซ่าของเราเร็วก็คือการตรวจร่างกายนะคะ ปกติเนี่ยจริงๆ ถ้าตาม channel หรือว่าตามขั้นตอนปกติก็คือ เราจะยื่นวีซ่าไปปุ๊บแล้วเราถึงจะได้ใบตรวจร่างกายมานะคะ แต่ว่ามันจะช้า ช้าแล้วก็ทำให้ขั้นตอนของเราเนี่ยในการ issue visa มา มันไม่ทันกับคอร์สเรียนที่เราวาง intake ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยพี่หวานก็จะแนะนำให้น้องตรวจแบบ upfront ไปเลยนะคะ upfront ก็คือการไปตรวจก่อนล่วงหน้า แล้วพอเราได้เอกสารจากคุณหมอปุ๊บ
เราก็แพ็ครวมกับเอกสารส่วนตัวที่เรามีใช่ไหมคะ แล้วก็ submit เข้ากับระบบการขอ approve visa ของสถานทูตประเทศนั้นๆที่เราปักหมุดเป็น destination ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ step ในการ plan ชีวิตตัวเองไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ พี่ขวัญหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆ follow step ตามที่แนะนำแล้วก็รับรองว่าการ plan อนาคตหรือ plan การศึกษาของน้องๆในต่างแดนเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะ หรือยังมีคำถามหรือต้องการ support นะคะ @Takeoffstation right here for you นะคะ ตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลย พี่ขวัญอยู่ตรงนี้ให้คำปรึกษาน้องๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Give it to me like.
I love you.